ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องของเรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ New สองพันยี่สิบหก Sea Ceptor ซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องเรือรบและหน่วยงานทางทะเลของไทยในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด Sea Ceptor เป็นระบบขีปนาวุธนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบแนวตั้ง ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท เอ็ม บี ดี เอ สหราชอาณาจักร ซึ่งระบบใหม่นี้ได้ผ่านการปรับปรุงอย่างเต็มรูปแบบในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก เพื่อให้ตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เช่นอากาศยานรบเร็วโดรนติดอาวุธและขีปนาวุธต่อต้านเรือ สิ่งที่โดดเด่นอย่างแรกของ Sea Ceptor สองพันยี่สิบหก คือความสามารถในการตอบสนองต่อเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน ด้วยเทคโนโลยีของขีปนาวุธ CAMM หรือ Common Anti-Air Modular Missile ที่สามารถยิงขึ้นจากท่อแนวตั้งแบบไม่ต้องหันปืนตามเป้าหมาย ระบบนี้ใช้เรดาร์สามมิติความเร็วสูงและลิงก์ข้อมูลเพื่ออัปเดตตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้ Sea Ceptor สามารถสกัดภัยคุกคามในระยะไกลได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก นี้ขีปนาวุธ CAMM ได้รับการปรับปรุงให้มีระยะยิงไกลถึง ห้าสิบ กิโลเมตร เพิ่มขึ้นจากเดิม ยี่สิบห้า กิโลเมตร พร้อมด้วยระบบ seeker แบบ Dual Mode ที่สามารถติดตามเป้าหมายทั้งด้วยเรดาร์และอินฟราเรดในขีปนาวุธเดียว ทำให้ยากต่อการหลบหลีกหรือสับสนด้วยระบบก่อกวนของข้าศึก อีกจุดเด่นสำคัญคือระบบ Vertical Launch System หรือ วี แอล เอส แบบ modular ที่สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเรือรบขนาดกลางและขนาดใหญ่ เช่นเรือฟริเกตเรือคอร์เวตหรือแม้กระทั่งเรือหลวงชั้นปราการของไทย ซึ่งจะสามารถติดตั้ง Sea Ceptor ได้ในอนาคตเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศให้กับกองทัพเรือไทยยอย่างก้าวกระโดด ประเด็นที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือระบบ Sea Ceptor ใช้หลักการ soft launch ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธจะถูกยิงออกจากท่อด้วยแรงดันอากาศก่อนจะเปิดเครื่องยนต์ขับเคลื่อนในภายหลัง วิธีนี้ช่วยลดแรงกระแทกลดความร้อนและลดความเสี่ยงต่อโครงสร้างของเรือ ช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบและลดค่าบำรุงรักษาในระยะยาว ระบบควบคุมการยิงของ Sea Ceptor ยังสามารถเชื่อมต่อกับเรดาร์ของเรือแม่หรือระบบตรวจจับภายนอกผ่านเครือข่าย ทำให้สามารถรับข้อมูลจากเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เอ อี ดับเบิลยู และ C หรือระบบเรดาร์ภาคพื้นอื่น ๆ ได้เช่นกัน ซึ่งเป็นการขยายขีดความสามารถในการตรวจจับและตอบสนองเป้าหมายให้กว้างไกลและครอบคลุมยิ่งขึ้น นอกจากนี้ เอ็ม บี ดี เอ ยังได้พัฒนาเวอร์ชันที่สามารถใช้บนภาคพื้นดินได้เช่นกัน ซึ่งอาจเป็นทางเลือกหนึ่งในอนาคตของกองทัพบกไทย หากมีความจำเป็นในการเพิ่มระบบป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่ยุทธศาสตร์บนบก Sea Ceptor ยังเป็นระบบที่ได้รับการใช้งานจริงแล้วในหลายประเทศ เช่นสหราชอาณาจักร นิวซีแลนด์ ชิลี และบราซิล ซึ่งต่างก็รายงานผลการทดสอบและปฏิบัติการจริงในระดับที่น่าพอใจและได้รับความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพ ระบบจึงได้รับการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในบริบทของประเทศไทย Sea Ceptor อาจกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเสริมกำลังให้กับเรือรบไทยรุ่นใหม่ โดยเฉพาะในแผนจัดหาเรือฟริเกตลำใหม่หรือการอัปเกรดเรือรบเดิมให้สามารถรองรับระบบ วี แอล เอส ได้จุดแข็งของ Sea Ceptor ที่มีโอกาสเข้ากับความต้องการของไทย คือการเป็นระบบ modular ใช้พื้นที่ไม่มากใช้งานง่าย และสามารถปรับแต่งให้เข้ากับเรือหลายประเภท หากประเทศไทยมีการตัดสินใจจัดหา Sea Ceptor สองพันยี่สิบหก ก็เท่ากับเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะในทะเลอันดามันและอ่าวไทยที่มีความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของชาติ นอกจากนี้ Sea Ceptor ยังสามารถใช้งานร่วมกับระบบป้องกันภัยระยะไกลได้อย่างลงตัว เช่นระบบฟาลังหรือ Goalkeeper โดยให้ Sea Ceptor รับผิดชอบเป้าหมายระยะกลางถึงไกล ส่วนระบบ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส จะรับมือภัยคุกคามที่หลุดเข้ามาใกล้เรือ ถือเป็นการจัดวางระบบแบบ Layer Defense หรือป้องกันหลายชั้นที่มีประสิทธิภาพสูง ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้ Sea Ceptor น่าสนใจคือความสามารถในการบรรจุขีปนาวุธได้หลายลูกในพื้นที่จำกัด เช่นใน วี แอล เอส แปด ช่องสามารถบรรจุ CAMM ได้ถึง สามสิบสอง ลูกด้วยการออกแบบแบบ Quad Pack ซึ่งจะช่วยเพิ่มความหนาแน่นของอาวุธในพื้นที่จำกัด โดยไม่กระทบต่อความสามารถในการยิงต่อเนื่องหรือโหลดซ้ำ เสียงตอบรับจากประเทศที่ใช้งาน Sea Ceptor ต่างชื่นชมในความน่าเชื่อถือการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อนและความแม่นยำของขีปนาวุธทำให้ Sea Ceptor กลายเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศเรือรบที่ทันสมัยที่สุดในโลกณเวลานี้ ในอนาคตอันใกล้ถ้ากองทัพเรือไทยตัดสินใจลงทุนในระบบนี้ ประเทศไทยจะมีศักยภาพในการปกป้องพื้นที่ทะเลอย่างมั่นคง และสามารถตอบโต้ภัยคุกคามที่ทันสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มศักยภาพในเวทีภูมิภาค และช่วยปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของระบบ New สองพันยี่สิบหก Sea Ceptor ที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก และมีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญของไทยในอนาคต หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อรับชมข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารของไทยและนานาชาติ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ